Madness Combat 1 พากย์เสียงไทยโดย Mox Attack Gaming โอ้ วันอากาศที่ดีจริงเลย เช้าสดใส เอ้ยเพื่อน อะไร ขอลำโพงหน่อยดิ รวดมาให้ โอ้ย โอ้ย เจ๊ เย้ย เย้ย โอ้ย เย้ย เอื้อ เอื้อ โอ้ย จักแบบยาก อี อี เจ๊ตายเยอะ นี่ โอ้ โย่ เจ้า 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 นี่ นี่ เตะต่อยอะ นี่เสยขึ้น นี่ถอดผมดิ โย่ โอ้ย เอื้อ เฮ้ย นี่เตะดิ เอื้อ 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 เย่ เย่ เฮ้ย เย่ เออ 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 จับมาเลย ย่า ไป นี่เจ๊กะ ตูม โอ้ ใครวะน่ะ เทวดาเหรอ โอ้ ไม่ใช่เทวดาเว้ย โอ้ เฮ้ย ย่า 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 เทวดาแหละ เฮ้ย เอา เฮ้ย ย่า เอา กินมันเข้าไป โอ้ย นี่ นี่ ถอดหัวเลย ย่า โอ้ย หลบได้เว้ย นี่ นี่ ย่า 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 โอ้ย แก เย่ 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 ย่า โอ้ ต้องเล่นของแรงสักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โย่ โย่ โอ้ย ไม่โดน โย่ เฮ้ย หมดแล้วเนาะ เฮ้ย ยังไม่หมดเลย ยิง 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 เยอะ ปลามีดิ ลำโพงอยู่ไหนเนาะ ลำโพงเพลงนี่ดิ มันดี ไม่ต้องเต้นเลย ฉันจะเต้นคนเดียว โย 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 สนุกจริงเลย โย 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 แม่งมันจริงเลย